สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและรายการภาษาพลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้หากระจาย <laughs> ดิฉันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการกระทำของสุนัขมาฝากกันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปชมสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ เห่า bark bark เห่า หอน howl howl หอน เลีย lick lick เลีย แทะ gnaw gnaw แทะ ขู่ snarl snarl ขู่เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมน้องหมาน่ารักใช่ไหมคะงั้นเราไปทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับวันนี้มาดามมดขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ